สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับ BigChorn รถบ้านนะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับ BMW ห้าสองห้า ไอ นะครับ วันนี้ E สามสี่ นะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาต่อภาษี ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ กรมขนส่งนะครับ นครปฐมนะครับ สาขาสามพรานแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาต่อภาษีเจ้านี่นะครับ เมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะไปตรวจสภาพแก๊สมานะครับ ตรวจสภาพแก๊สแล้วก็ยืดอายุถังนะครับ ไปห้าปีนะครับ ตัวนี้เมื่อวานโดนไปชุดใหญ่เลยนะฮะ ตรวจสภาพซื้อพรบแล้วก็ ใบตรวจแก๊สนะครับ ตรวจสภาพเบ็ดเสร็จก็โดนไปประมาณ สามพัน บาทนะครับโอ้โหจุกเลย ครับ ภาษีก็ต้องต่อสองปีนะครับ ที่แรกอ่ะ ผมก็เข้าใจผิดนะครับนึกว่าภาษีมันปีละประมาณพันกว่าบาทนะ เดี๋ยวจะให้ดู รายการราคาต่อภาษีนะครับสำหรับเจ้า เอ่อไอตัวนี้นะครับ ติดแก๊สมันครบสิบปีพอดีนะครับ ครบสิบเอ็ดปี นี่ โอ้โหแม่เจ้า สองพันสองร้อยสามสิบแปด บาท นะฮะ ก็สรุปแล้วโอ้โหเกือบหมื่นเลยนะครับ จะทำให้มันวิ่งได้ เดี๋ยวเสร็จเนี่ยผมจะไป เอ่อ เอาล้อไปทำสีนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะ แล้วก็พวกรายละเอียดภายในนี่ก็เริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนะฮะไอ้ตรงนั้นเหลือแค่ตรงนั้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวเหลือกรอบ แล้วก็ไอ้ตรงนี้อีกเดี๋ยวจะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างอื่นเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ แอร์เออเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะไม่น้อยนะฮะทุกอย่างสมบูรณ์ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตรวจสภาพต่อภาษีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา มาดูกันนะว่าเราจะเสียหมดเท่าไหร่นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ไปต่อมาเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ต่อล่วงหน้าเลยนะครับ มันเดือนนี้มิถุนาเนาะกรกฎาเดือนหน้า นะครับ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ โอ้โห สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ปีละ สองพันสองร้อยสามสิบสอง สองพันสองร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ โอ้โห กว่าจะสวยกว่าจะรอกว่าจะได้สมบูรณ์นะครับ ก็ ไม่ง่ายนะฮะเงินที่ต้องลงทุนไปก็นะ นะครับอ้าวเดี๋ยวรอหน่อยครับคันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแบบชัดๆเต็มๆเลยครับว่าการ restore ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมี ร้านอะไรที่ผมไปทำเนี่ย จะเป็นประโยชน์และบอกต่อให้กับคุณผู้ชมได้บ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำสีล้อกันต่อเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็มาถึงร้านล้อแม็กแล้วนะครับร้านซ่อมทำสีล้อนะครับ เดี๋ยวจะเก็บขอบเก็บสีใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้มาดูกันก่อนครับว่าจะขึ้นในตรงนี้ได้ยังไงนะครับ เพราะว่ามันเตี้ยเหลือเกินนะฮะ โดนไหมสุดยอดนะครับ ขึ้นมาแล้ว ก็เดี๋ยวดุมล้อฝาปิดดุมตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะต้องไปตามหานะครับ เอาจริงของเทียมมีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดูของแท้ก่อน ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนล้อเอาล้อสำรองใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวประมาณ สามสี่ วันนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาใส่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ไปหาดุมล้อก่อนนะครับตอนนี้ผมเช็คมาเนี่ยดุมตัวเนี้ย สองพัน นะอันเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็น made in เยอรมนีนะฮะนี่คือของแท้นะครับโรนัล นะฮะคือของเทียมมันก็มีแหละแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนแต่เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะถ้าของแท้หาไม่ได้จริงก็อาจจะต้องใส่ของเทียมนะครับนะแต่ว่ามัน ก็อยากจะลองดูก่อนนะหาแท้ดูก่อนนะครับไอ้ฝาครอบดุมล้อนะครับแล้วก็ทำสีล้อเป็นสี silver สีเดิมนะครับให้ออกเงานิดนึงนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคือให้ดูการต่อภาษีแล้วก็การมาทำทำสีล้อร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะเผื่อใครอยากจะมาทำสีล้อหรือว่าอยากจะมาตกแต่ง ล้อแม็กนะครับแล้วก็มียางมีตั้งศูนย์อะไรด้วยนะครับมีล้อแม็กขายด้วยครับที่นี่นะครับผมสำหรับวันนี้BigChornรถบ้านก็ต้องลาไปก่อนนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ